สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องลำยองStoryนะคะวันนี้ลำยองStory จะมารีวิวสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนจากรถใช้น้ำมันมาใช้รถไฟฟ้าดีไหมวันนี้นะคะลำยองจะเอาบิลค่าไฟเดือนที่1เดือนแรกนะคะมาให้ดูกันด้วยก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองStory ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStory ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูบิลค่าไฟเดือนแรกกันเลยค่ะ สำหรับฝ้ายนะคะก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าได้ประมาณ3เดือนค่ะสำหรับ3เดือนนี้นะคะค่าไฟเดือนแรกเนี่ยก็คือโทรไปทวงกับการไฟฟ้านะเขาไม่มีบิลมาแปะหน้าบ้านให้การไฟฟ้าเขาบอกว่าสามารถดูบิลได้ในแอปของการไฟฟ้าเลยเพื่อนๆนะคะก็โหลดมาแล้วก็ดูบิลค่าไฟได้ตรงนั้นค่ะหลังจากที่เข้าไปดูบิลได้แล้วก็โอ้โห รู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่าบิลเดือนแรกของฝ้ายเนี่ยเท่าไหร่นะฝ้ายก็จะโชว์บิลให้ดูเลยนะคะสำหรับบิลเดือนแรกค่ะขับรถ เยอะมากๆเลยนะขับจากพัทยาไปกรุงเทพไปปทุมธานีแล้วก็ขับอยู่ในพัทยาเยอะมาก ใช้ไปทั้งหมดตอนแรกก็คิดว่าประมาณหลักพันค่ะแต่พอบิลออกมาแล้ว541 บาท ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าแล้วจะเสียค่าชาร์จไฟอ่ะแค่500กว่าบาทแค่นั้นเองเพราะว่าปกตินะคะใช้รถน้ำมันอยู่ที่เดือนละ 5,000 ถึง 6,000 นะคะ ที่ราคาถูกแบบนี้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ไฟจะชาร์จในช่วงเวลา off peak ค่ะ off peak ก็จะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้าค่ะก็จะเป็นช่วงเวลา off peak แล้วก็วันหยุดราชการค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถชาร์จได้ทั้งวันเลยนะถ้าวันหยุดราชการแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ชาร์จ off peak ได้ทั้งวันเลยค่ะรถที่ฝ้ายเปลี่ยนมาใช้นะคะก็เป็น รถ BYD รุ่น Atto 3 ค่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยตอนนี้ขับมาได้เกือบ 4,000 กิโลแล้วเสียค่าชาร์จไฟไปประมาณ 1,200 บาทเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ายังไงก็คำนวณค่าใช้จ่ายให้ดีก่อนแล้วกันค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายแฝงเนี่ยเยอะเหมือนกันนะอย่างที่1เลยนะคะก็คือการต่อสายไฟจากเสาไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาในบ้านเราต่อกับหม้อ TOU ค่ะแต่หม้อ TOU เนี่ยทางศูนย์เขาจะติดตั้งให้ฟรีนะคะ2นะคะต้องขออนุญาตใช้หม้อ TOU ในบ้านต้องไปขอที่การไฟฟ้านะคะค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทค่ะ3นะคะที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เสียตอนออกรถก็จะเป็นค่าติดฟิล์มเพราะว่าทางศูนย์ไม่ได้ติดฟิล์มรถมาให้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่าจะซื้อรถไฟฟ้ามาใช้ในระยะยาวฝ้ายคิดว่ายังไงก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองStory ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStory ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ